อ่าฟังฟังไกด์
อ่ะฟังไก่ก่อนฟังไก่ก่อน
ยังไม่ได้บอกตบมือ
อ่ะตบมือให้เกียรติ
เอาพร้อมแล้วนะเจ้า พร้อมแล้วก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองน่าน เมืองแห่งล้านนาตะวันออก นันทบุรีศรีนครน่าน แข่งเฮือลือเรื่อง เมืองงาจ้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุใจแห้งสำหรับวันนี้อยู่กับน้องจือแกมทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายบนรถรางจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองน่าน มาพร้อมกับโชเฟอร์ของเขาคนนี้จือปีสายเจ้า โอ้ภาษากำเมืองจะอี้มีทันใดงงของก็เจ้า
ไม่งงไม่งง
งงไหมคะ
ไม่งงไม่งง
นะเจ้าบ่งงฟังเป็นภาษากำเมือง แต่ว่าถ้างงเปลี่ยนภาษาให้กดหนึ่งได้เลยนะคะ กดให้คนข้างๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าชอบค่ะต้องกดไลค์ด้วย ใช่ต้องกด love ไปที่เมืองน่านของเราค่ะ อ่าสรุปว่าฟังเป็นภาษากำเมืองนะเจ้า อ่าส่วนตอนนี้เลยเขาขออนุญาตแนะนำเตียวรายของเรากับด้านขวามือตรงนี้ เป็นในส่วนของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านหรือว่าเป็นหอคำของเราในสมัยอดีต เป็นตีอยู่รวมถึงเป็นตีว่าราชการของเจ้าผู้ครองนครน่านพอองค์สุดท้ายถึงแก่พี่ลาลัยได้ส่งต่อให้รัฐบาล ตรงนี้เคยเป็นศาลากลางเก่ามาก่อนเจ้า หลังจากนั้นส่งต่อให้กรมศิลปากรจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ สำหรับเมืองน่านของเขาจะจัดแสดงงาจ้างดำถือว่าเป็นของติดคู่บ้านคู่เมืองน้ำหนักกว่า สิบแปด กิโลกรัม รวมถึงจันลุมจะเป็นชนชาติพันธุ์ที่มีอยู่ในจังหวัดน่านของเขาทั้งหมดเจ้า แต่ว่าวันนี้โชคดีนะเจ้าเป็นปิดทุกๆจันทร์อังคาร ซ้ายมือตั้งหน้าตรงนี้เจ้าวัดมิ่งเมือง ศิลปะแบบปูนปั้นฝีมือสกุลจางเจียงแสน สีขาวเงินทีเดียว เป็นต้นแบบของวัดดองคุณที่จังหวัดเจียงไฮ้นะเจ้า รวมไปถึงมีเสามิ่งหรือว่าเสาพลักษ์เมืองน่านอยู่ในศาลาทรงจตุรมุข เป็นไม้ซักท้องสีสูงถึงสามเมตร แล้วก็ขนาดเท่ากับสองคนโอบ เปิ้นถือว่าเป็นวัดเงินสำหรับเมืองน่านนะเจ้าสำหรับวัดมิ่งเมือง ส่วนขวามือตรงนี้เป็นโรงเรียนราชานุบาล หรือว่าเป็นโรงเรียนอนุบาลน่าน แต่ว่าที่เปิ้นได้ชื่อว่าราชานุบาล เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดแห่งเดียวที่ได้รับนามพระราชทานเจ้า ตอนเปิดนะเจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จมาเป็นองค์ประธานในการเปิดพระเจ้าสำหรับราชานุบาลแห่งนี้ อ่ะตะกี้เขาผ่านวัดเงินมาแล้วนะเจ้ามีเงินแล้วเดี๋ยวจะต้องมีทองกันต่อไปกับตังหน้าเขาจะป้าก็วัดสีเหลืองทองอารามชื่อว่าวัดสีพันต้น หรืออดีตคือวัดสลีพันต้น สลีหมายถึงต้นโพ ลูกเจ้าเมืองเปิ่นแก้บนด้วยการปลูกต้นโพ แล้วก็มาคบพันต้นที่มุมถนนขวามือตังหน้านี่เลยเจ้า รวมไปถึงสี่แยกสี่พันต้นตังหน้าตรงนี้ ถ้าเขาตรงไปตามถนนตั้งหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเขาจะสามารถไปได้ถึงจังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดเจียงไฮ้แต่ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายตามถนนตั้งหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งจะสามารถไปได้ถึงจังหวัดแพร่ พร้อมกับมีแห่งหนึ่งร้านที่แนะนำเจ้ามุมถนนซ้ายมือ ร้านของหวานปะนิน อยู่ในเพลงของคุณซุปบุญเลียงเปิ้นบอกว่าบัวลอยไข่หวานบ่ต้องเติมน้ำตาลก็หวานจากใจ ส่วนวัดสีเหลืองทองอารามของเฮาอยู่ที่นี่เจ้า ศิลปะแบบปูนปั้นเจนเดิม ตั้งหน้ามีพญานาคเจ็ดเศียรอยู่ รวมไปถึงตังไหน จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นตีเดียวที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองน่านเฮา นอกเหนือจากนั้นเจ้าซ้ายมือตั้งหน้าตรงนี้ก็พงเก็บเหือแข่ง มีเหือแข่งลำตีใหญ่แล้วก็ยาวที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่เหือลำนี้มีชื่อว่าเหือพญาคือ คอละครั้งสระอื้อคือหมายถึงใหญ่โตใหญ่มโหฬาร สามารถบรรจุฝีพายได้กว่าหนึ่งร้อยคนเลยทีเดียว ยาวทั้งหมดสิบเจ็ดวาหนึ่งศอกเก้านิ้วสำหรับพญาคือลำนี้ แต่ว่าแต่แต่แล้วเปิ่นมีคำจื่อหนึ่งเจ้าจื่อว่าเลิศเกียรติศักดิ์ มันฟังแล้วบอกก่อยขังเตาพญาคือคนเมืองน่านเขาก็เลยบอกก่อยนิยมห้องกัน ปัจจุบันถูกจัดเป็นประเภทซึ่งเฮือสวยงามแล้วนะเจ้า มีหน้าที่ในการอัญเชิญถ้วยพระราชทาน ในพิธีเปิดการแข่งขันการแข่งเฮือของเมืองน่านเฮา ส่วนตอนนี้เขาอยู่กันบนถนนเส้นนี้ชื่อว่าถนนมหาพรหม ส่วนใหญ่และถนนเมืองน่านเฮาประจนิยมตั้งชื่อถนนตามชื่อเจ้าผู้ครองนครน่าน ถนนมหาพรหมเส้นนี้เปิ้นก็ตั้งตามชื่อของเจ้ามหาพรหมสุรธดา เป็นเจ้าผู้ครองนครน่านองค์สุดท้ายองค์ที่หกสิบสี่ พอถึงแก่พิลาไลยหลังจากนั้นเปลี่ยนการปกครองไปเจ้า จนปัจจุบันนี้ปกครองกันในรูปแบบของผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเอง พร้อมกับความมือตั้งหน้าตรงนี้วัดทำแล้วนะเจ้าวัดไผ่เหลือง กับต้นพิกุลทอง ต้นใหญ่ที่หันอยู่ที่หัวนี่อายุรวมกว่าสองร้อยกว่าปีแล้วเจ้า แล้วก็วัดไผ่เหลืองแห่งนี้จะเป็นศิลปะแบบพื้นเมืองของน่านเฮาในสมัยอดีต ส่วนแหมสักกับตั้งหน้าเขาจะป้าก็บ้านไม้เก่าโบราณแห่งหนึ่งหลัง บ้านหลังนี้อายุรวมกว่าสองร้อยกว่าปีแหมแล้วเช่นเดียวกันไม่จือว่าคุ้มเจ้าเทพมาลา ยังมาเจอบ้านหลังนี้เจ้า อยู่นี่เจ้าขวามือนี่เลย คุ้มเจ้าเทพมาลา บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงล้านนาผสมกับต่างยุโรป เจ้าเทพมาลาเป็นลูกสาวของเจ้าเมือง เป็นธิดาของเจ้าสุริยพงษ์ผลิเดชกับแม่เจ้ายอดลา เจ้าสุริยพงษ์ก็คือผู้ครองนครน่านองค์ที่หกสิบสามของเฮาเพิ่นมีมเหสีทั้งหมดถึงเจ็ดพระองค์ด้วยกัน บุตรธิดาทั้งหมดสี่สิบสามพระองค์เจ้า แต่ว่าขายบ้านหลังนี้ให้เจ้าบุญศรีเมืองชัย ปัจจุบันคนติดดูแลบ้านชื่อว่าคุณตาเปียกหรือว่าคุณตาสัมพันธ์เมืองชัย เป็นลูกคนที่สิบเอ็ดดูแลบ้านหลังนี้อยู่นั่นเอง พร้อมกับตอนนี้ค่ะปาละลอดตีหิมพิพิธภัณฑ์กับซ้ายมือต่างหน้าตรงนี้วัดหัวควงอยู่เหนือของร้านควงเมืองเลยไม่เจอหัวควงก็มีหอไตทรงใต้ถุนทึบศิลปะล้านนาผสมลานจาง ประตูตั้งกลางของวัดหัวควงซ้ายมือตั้งหน้าตรงนี้ ตรงกับประตูวัดภูมินทร์ขวามือตั้งหน้าปุ้นตัวเจ้า สังเกตพอได้เลยนะเจ้าว่าประตูสองวัดนี้ตรงกัน
เมืองเล็กๆแต่วัดเยอะเนาะ เออวัดรอบเลย
มุมถนนขวามือตรงนี้แหมนึงวัด แหมนึงวัดของหำแล้วเจ้า วัดพระธาตุจังกำวรวิหารวัดหลวงกลางเวียงของเฮานะเจ้ามุมถนนขวามือ พร้อมกับมุมถนนขวามือตั้งหน้าตรงนี้เป็นบ้านไม้เก่าโบราณแห่งหนึ่งหลัง บ้านหลังนี้ชื่อว่าคุ้มเจ้าราชบุตร สำหรับบ้านหลังนี้ปัจจุบันเปิดให้เขาเยี่ยมชมได้แต่ว่าเข้าไปได้บ่กูคน เพราะว่าเจ้าของบ้านเปิดจะสแกนหน้าตาเลยเจ้า
สแกนทำไม
แต่ก่อนเขาได้หมดกูคนแล้วของเปิ่นหายขึ้นมานะเจ้าประเดี๋ยวนี้ถ้าหน้าตาใครบ่น่าไว้ใจรัวเจ้าของบ้านบ่ถูกโฉลกจะบ่ให้เข้าไป แต่ว่าบ่ต้องห่วงเจ้าเปิ่นบอกแล้วว่าถ้าไข่ก้าวขึ้นรถกันนี่กันสีม่วงหน้าตาดีรับรองผ่านหมดทุกคนเลย กับสี่แยกตั้งหน้าตรงนี้ค่ะจะมีสองตังเหลือขึ้นเหลือกัน เกิดปีท้อปีกระต่ายเลี้ยวขวาไปวัดพระธาตุใจแห้งวัดประจำปีเกิด แต่ว่าถ้าโซดเลี้ยวซ้ายเจ้าวัดมงคล ไปถวายเตียนกูที่วัดมงคลในวันพระรับรองจะได้กูปิกไปอย่างแน่นอนเลยเจ้า แต่ว่าสำหรับคนที่มีกูอยู่แล้วนะเจ้าลองไปขอกูไม่ลองขอกูเพิ่มพอได้ต้องไปเคลียร์กับกูเก่ากันก่อนตัวนะเจ้าว่าอันเดียวหัวแตกได้ พร้อมกับซ้ายมือตั้งหน้าตรงนี้กำแพงเมืองเก่าของเมืองน่านเฮากำแพงจังเทินตำบลมีลักษณะคล้ายกับใบเสมาอยู่ ส่วนแหมสักกำตั้งหน้าเขาจะปาเข้าสู่ในส่วนของสี่แยกดอนแยง แยงเป็นภาษาเหนือเจ้าเป็นกำเมืองหมายถึงการแอบดูการซุ่มดูลักแยงพอนะเจ้า แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเป็นแยงอันอย่างกันตีสี่แยกตั้งหน้าตรงนี้ เขาจะให้สังเกตเจดีย์ตั้งหน้าก็เลยเจ้าตีหันอยู่ไกลๆไปเลย เป็นเจดีย์ของวัดสวนตาล สังเกตไปเรื่อยๆเจ้าเปิ้นบอกว่าเจดีย์ของวัดสวนตาลตั้งหน้า ถ้าเขาซ้ำเข้าไปไกลๆมันจะมีขนาดน้อยลงเรื่อยๆแต่เจ้า ลองพอนะเจ้าว่ามันจะน้อยลงแต่ก่อ พร้อมครับสองข้างต่างตรงนี้ช่วงแรงๆค่ำๆแล้วจะเป็นโต้รุ่งเมืองน่าน อยากมาแอลโต้รุ่งเมืองน่านแนะนำว่าต้องเข้าใจมาตั้งแต่หัวค่ำเพราะว่าเปิ้นจื่อว่าโต้รุ่งก็แม่นแต่เจ้าแต่ว่าสี่ทุ่มกว่าเปิ้นเก็บของปิกบ้านกันหมดแล้วเจ้า ค่อนข้างเข้าบ้านเร็วนั่นเองสำหรับเมืองน่านของเรา เป๊กมาถึงเจดีย์ตั้งหน้านะเจ้าที่บอกว่าเชื่อมโยงกัน เพราะว่าอดีตแล้วเมืองน่านเฮากับพม่าเปิ้นบ่อยากลบล้าข้าฟันเฮือเสียเลือเนื้อก็เลยตกลงกันว่าแข่งกันสร้างเจดีย์โดยตีมเมืองน่านเฮาตั้งฐานทัพอยู่วัดจังกำส่วนพม่าตั้งฐานทัพอยู่วัดสวนตาลแข่งกันสร้างเจดีย์ขึ้นมาแล้วเมืองน่านเฮาลักแยงเผาพม่าตีสี่แยกตะกี้นี่เจ้าแย้งว่าเปิ้นสร้างไปถึงไหนแล้ว จนสุดท้ายเฮาสร้างเจดีย์ขึ้นมาบัตันพม่าสร้างบัตันแต่เฮาก็บ่ยอมกาดเพราะว่าเฮาเปลี่ยนมาใจวิถีด้วยการใจไม้ไผ่ก่อขึ้นเป็นโฮมทรงเจดีย์ใจผ้าขาวปันล้อมรอบแล้วก็ใจกำลังใจแห่งจ้างยกชัดขึ้นในก่อน ท้ายที่สุดแล้วเมืองน่านเฮาเป็นฝ่ายชนะไปเจ้าพม่าก้านต้องถอยเท้ากลับไป บ่โกงเจ้าบ่ได้โกงแต่อย่างใดเพราะว่าเปิ้นฮ้องว่าเป็นกุศโลบายอันเป็นกุศล บ่อันก็เสียบ้านเสียเมืองขึ้นพม่าไปเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ซ้ายมือตรงนี้ยังอยู่ที่วัดสวนตาลได้แหมสกกรรมเฮาจะปาเข้าไปตรงไหน สำหรับตรงไหนวัดสวนตาลจะประดิษฐานพระเจ้าทองทิพย์เป็นพระพุทธรูปกูบ้านกูเมืองของเมืองน่านรวมถึงตังนาจะมีบ่อน้ำทิพย์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตัวเจ้า ตะกี้ตะกี้กายว่ามงคลมาเปิ้นบอกว่าขอกูได้แล้วนะเจ้านอกจากบอกว่าว่าสวนตาลแห่งนี้ขอได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นการขอลูก ถ้าใครจะขอต้องไปขอวัดมงคลก่อนนะเจ้าบัดนี้ขอวัดสวนตาลก่อนกำเดียวได้ลูกก่อนได้กูงานนี่ยุ่งไปใหญ่เลยนะเจ้า เราจะแวะจอดไว้พระที่นี่ก่อนเลยสิบนาทีเจ้าจุดแรกของเขาก็วัดสวนตาลแห่งนี้
สิบนาทีเจ้า
สิบนาทีลงเลยเรารถก็หมดละ
โอ้หนักหัวหน่อยไป
เจอเลยเจ้า
เอาสิบนาทีเด้อ
เอา